สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตครับ ตอนนี้นะครับนั่งอยู่กับพี่
ไอซ์ ปาณิสรา ประภาสิทธิ์ไกรวัลค่ะ
พี่ไอซ์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ม สี่แล้วค่ะ
ชั้นม สี่ ต้องแบ่งสายแล้วใช่ไหมฮะอย่างนี้เรียนสายอะไรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ สายวิทย์คณิตค่ะ
สายวิทย์คณิตทำไมเลือกเรียนสายนี้ล่ะครับ
เพราะมันตรงกับคณะที่คิดว่าจะเข้าตอนมหาลัยค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้คณะที่คิดไว้คือคณะอะไรบ้างครับ
ก็มีสองคณะค่ะ ก็คือสถาปัตย์กับคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้สถาปัตย์อยากเรียนแบบไหนอะไรอย่างนี้
ก็จะเป็นสถาปัตย์ออกแบบภายในค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ยังคิดไว้สามอย่างก็คือคอมพิวเตอร์กราฟิกวิศวะคอมแล้วก็คอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมเวลาเขียนโปรแกรม
ครับ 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 เขียนโปรแกรมอ๋อวิศวกรเลยโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย แล้วอย่างงี้แปลว่าเราชอบออกแบบ ชอบอะไรอย่างงี้ แปลว่าต้องชอบศิลปะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชอบศิลปะ แล้วอยู่โรงเรียนล่ะครับ มีกิจกรรมทำอะไรกับโรงเรียนบ้าง
ก็จะเป็นแข่งวิชาการค่ะ แต่ว่าวิชาการก็ไม่ได้แข่งแค่ของศิลปะอย่างเดียวตอนมต้นก็จะมีคณิต
ครับ
อังกฤษ แล้วก็ศิลปะค่ะ
อ๋อ แล้วงี้พี่ไอซ์แบบได้รางวัลอะไรมาบ้างเปล่า?
มีค่ะ ตอนมต้นก็จะมีภาษาอังกฤษแข่ง crossword ได้เหรียญทอง แล้วก็มีศิลปะป่าติดค่ะ
อ๋อ
เป็นวัสดุจากธรรมชาติได้เหรียญทองเหมือนกัน
โอ้โฮ สุดยอดไปเลยอะ เหรียญทอง สอง เหรียญแน่ะ โอ้โฮ รางวัลเต็มบ้านเลยอย่างงี้ แล้วอย่างงี้ปกติอยู่บ้านงานอดิเรกทำอะไรครับ?
งานอดิเรกเหรอคะก็เป็นฟังเพลงค่ะ แต่ว่าฟังเพลงอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อก็จะมีวาดรูปด้วย
โอ้โฮ สุดยอดไปเลย ต้องขอบอกเลยพี่ไอซ์นี่อินดี้มากๆ ครับผม สุดท้ายแล้วครับ อยากให้พี่ไอซ์นะครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แล้วก็ช่วงมปลายอยากจะทำอะไรก็ให้ทำทำให้เต็มที่ เพราะว่าตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะพบตัวตนของเราเองว่าอยากจะเป็นอะไร
โอ้โฮ สุดยอดจริงๆเลยอะฮะ โอ้โฮ ยังไงก็ต้องขอบอกเลยนะพี่ไอซ์อินดี้จริงๆครับ อินดี้สุดๆเลย มีความสามารถครบทุกด้านจริงๆครับ วันนี้นะหมดเวลาแล้วครับ และคราวหน้านะครับที่จะไปที่ไหนพบกับใครนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย